สวีดัสสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมต้นแคปกันนะครับวันนี้ผมมาอยู่กับเจ้าอะไรเนี่ย JP สามแปดสาม รุ่น Eagle นะครับเป็นโม่ข้างนั่นเองนะฮะเป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นเลยแล้วกัน ที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยฮะตอนนี้นะฮะก็ส่วนใหญ่นิยมเอามาแต่งกันนะครับ เป็นการแต่งระดับสองนะฮะก็คือการเสริมน็อตตัวนี้เข้าไปนะฮะ นี่เพิ่มเข้าไปหนึ่งตัวเท่านั้นเสกสรรให้คุณได้นะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวปืนนะครับเพื่อไม่ให้ชุดข้างในนะครับพลาสติกข้างในหักนะครับตรงเขาเรียกว่าชุดลั่นไกนั่นเองนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการอัปเกรดระดับสองกันนะครับ ซึ่งวันนี้น่าก็หลังจากคลิปก่อนหน้านี้ก็คือบอกว่าหมดแล้วน็อตหมดแล้ว นี่เหลือตัวสุดท้ายตัวนี้ เราก็ได้ไปทำการซื้อมาใหม่แล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะเอามาโชว์กันแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อนซึ่งปืนตัวนี้นะฮะนี่ลูกค้าสั่งมาครับผม อ่า ก็ต้องส่งให้กับน้องน้องน้องกรวิทย์นะนี่สองกระบอกนี้กับกระสุนอีกหนึ่งกล่อง นี่ส่งให้กับน้องกรวิทย์อ่าจากจังหวัดอุดรธานีนะนี่ครับเดี๋ยวเอานี้เก็บก่อนนะไม่ได้เกี่ยวข้อง มา นี่ครับปืนของน้องกรวิทย์นะครับสองกระบอกอ่ะโอเค ยังไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพิ่ม โอเค มาเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยครับ โอ้ขาดเลย ก็อย่างที่เคยบอกไปนะฮะว่า ปืนรุ่นนี้นะฮะล็อตนี้ที่ที่มันมานะฮะคือกาวมันเหนียวมาก คือแกะยาก นี่ฮะปึ๊บค่อยๆแกะ มามาดูกัน โอ้โหอะไรจะเหนียวขนาดนี้ นะโอเค อันนี้แอบแอบก่อน มาครับ โอเคเหลือแต่นี่ นี่ครับปืนของน้องกรวิทย์จากจังหวัดอุดร นะ นี่รู้สึกจะเป็นคนแรกเลยหรือเปล่าเนี่ย ของจังหวัดอุดรมั้งเนี่ยที่มาสั่งซื้อกับร้านต้นแคปกันนะ นี่อ่ะเดี๋ยวลอง นิ้วจวกเข้าไปปึ๊บยิงโป่งโป่ง โป่งโป่งโป่ง น่า โอเค ใช้ได้สองกระบอกเลย นะ ประมาณนี้ มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งกันทั้งสองกระบอกเลยครับผมอ่ะลืมเอาโม่ออกก่อน วิธีการกด โชะกดลงไปนะกดโชะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บค่อยดึงชึบ ชึบดึงดิเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงคันหู โอเคปุ๊บอ้าว อ้าวติด เดี๋ยวนะฮะแป๊บนึง อ่าเดี๋ยวนะครับปุ๊บ ตัวนี้ติดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวนะอ่ะเดี๋ยวถอดอันนี้ก่อนแป๊บนึง กดลงไปปุ๊บดึงอ่ะเอออันนี้ออกได้เว้ย เออสปริงใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนนะ อันนี้ยังไงเนี่ย ไม่ไปด้วยเออแข็งมาก อ๋อเหมือนจะสปริงไม่ทำงานป่ะเนี่ย สปริงข้างใน ไม่ขยับเลยฮะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะต้องแกะตัวนี้ก่อนนะฮะแกะตัวนี้เพื่อที่จะทำการเช็คสปริงข้างในก่อนว่ามันเป็นยังไงนะโอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนนะโม่ตัวนี้เบอร์ เบอร์อยู่ไหนวะเบอร์สี่นะครับจำไว้ให้ดีๆ นะอ่ะถอดไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะตัวนี้กัน ไป เริ่มจากเราต้องหาไขควงก่อนมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะขันพวกนี้ลงไปนะครับไป อ่ะนี่ครับ ก็ เราแกะได้เรียบร้อยแล้วเรื่องของเรื่องคือมันไม่มีอะไรฮะมันก็คือไอ้ตัวนี้ฮะตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ ที่มันมาจากโรงงานเนี่ย มันอ่าเขาเรียกอะไรนะพลาสติกมันยื่นออกมาเกินมันก็เลยทำให้ตัวเนี้ยมันดันลงไปไม่สุด เนี่ยที่จริงมันต้องดันเข้ามาถึงขนาดนี้ไงเนี่ยประมาณนี้ ดันลงมาเนี่ยปุ๊บมันถึงจะมันถึงจะได้อ่าโอเคมันถึงจะเปิดโม่ออกมาได้แต่เนี้ยเมื่อกี้คือตอนที่แกะมาปุ๊บมันกดได้แค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่นี้เอง นะมันไปไม่ถึงไหนไงมันก็เลยไม่ออกนะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วสุดออกมาแล้ว นะนี่เดี๋ยวลองใส่ให้ดู เพิ่ม นะปึ๊บ ปึ๊บเข้าไป เดี๋ยวนะฮะปึ๊บกดตึ๊บเรียบร้อย จบเกม อ่ะฮะนี่ ได้เรียบร้อยแล้วนะ โอเค แหมไอเราก็นึกว่าจะต้อง แกะตรงนี้ซะละ โอเคฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูตัวนี้ เดี๋ยวดูนกกันนะ โอ้โห สนิมเคลอะจ้ะ ดูฮะ เป็นสนิม เป็นฝุ่นอะไรเนี่ย เต็มเลย นะฮะ โอเค แล้วก็ตัวนี้ออกมา อ่ะ เป่านิดนึง โอเคครับ แล้วนี้ออกมา มา เดี๋ยววันนี้เราจะลองตัดกันดู แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะลองเปลี่ยน น็อตตัวใหม่ นะ อ่า เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน็อตตัวใหม่ เออ เอาสักเบอร์ ตอนแรกปกติจะใช้ ความยาว สิบห้า มิลนะฮะ น็อต เอ็ม สาม ขนาด สิบห้า มิล นะฮะ ในการทำตรงจุดนี้นะฮะ แต่ว่ามันยาวเกิน มันยาวเลย มันต้องทะลุออกไปอีกฝั่งหนึ่ง ดังนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองลองทำแบบใหม่กันดู นะฮะ เพื่อไม่ให้ตัด ไอตัวเหล็กดันโม่ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำยังไง จะทำได้หรือไม่ นะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน โอเค ทีนี้เดี๋ยวลองเอาน็อตตัวเมียใส่เข้าไปก่อน โอเค ดันได้อยู่ อืม ได้อยู่ฮะ นี่เราก็ดันเข้าไป ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการกดมันลงไป ใจเย็นๆ อ่ะ เราต้องขออนุญาตวางไว้ขอบๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะกดละ เพื่อเขาเรียกอะไรนะ เจาะนำ เจาะนำ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ได้หรือเปล่า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอานี้ ตามลงไป โอเค เจาะตามลงไปเลย ฟึบ โอเค ได้เรื่องละ อันนี้ออก โอเค นี่เราได้ตรงนี้ละ มา เดี๋ยวเราก็จะตัด ออกไป นะฮะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราเอาดอกสว่านมาเจาะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอาดอกสว่านเจาะ เดี๋ยวเราต้อง ขยายรูตรงนี้อีกนิดนึงก่อน น้องๆสามารถทำตามที่บ้านได้นะครับ นี่ นี่เจาะรูเรียบร้อย โอเค โอเค มา สว่านอยู่ไหนวะ
โอเค เจอแล้ว เจอสว่านแล้ว
มาครับ เจาะรูไป สวยงาม โอเค ขูดขูดพวกนี้นิดหน่อย ตามขอบ นะ โอเคฮะ ทีนี้เนี่ยเรามีน็อตอยู่ วันนี้ซื้อมาเยอะเลย ก็จะลองเปลี่ยนขนาดดูบ้าง นะครับ ปกติเราใช้ สิบห้า มิล นี่คือ สิบห้า มิล นี่ก็ สิบห้า มิล อันนี้ สามสิบ มิล อันนี้ ยี่สิบห้า มิล นะฮะ ยี่สิบห้า มิล ส่วนอันนี้ สิบ มิล สิบ มิลนี่ก็น่าสนใจอยู่ นะ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็น แปด มิล แต่ว่าขนาด เอ็ม สี่ อืม กลัวมันจะใหญ่ไปหน่อย เดี๋ยวเราลองเอา สิบ มิลใส่ลงไปดูก่อน นะฮะ ทดสอบก่อน ใช้ สิบ มิลนะ โอเค เดี๋ยวเราลองเอา สิบ มิลใส่เข้าไปดูนะครับ โอเค ใส่ สิบ มิลละ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเอา ตัว ไกปืนใส่ลงไป ดูว่ามันจะชนกันหรือเปล่านะครับ สงสัยต้องใส่น็อตตัวเมียด้วยนะครับ แป๊บหนึ่ง เอาน็อตตัวเมียมาใส่ก่อน เพราะไม่งั้นมันจะโยกเยกโยกเยกอย่างเงี้ยฮะ มา ปึ๊บ หมุนเข้าไปใช่ไหมฮะ อ่ะ เดี๋ยวไขควงขันก่อน อ่า เดี๋ยวนะครับปึ๊บหมุนก่อน โอเค เดี๋ยวเราทำการล็อกไว้ก่อน อ่า เดี๋ยวก่อนก็ได้ อันนี้คือการทดสอบนะ ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวเราจะลองเอา ไกปืนใส่เข้าไป ดูว่าจะมีผลยังไงบ้างนะครับ ดูว่าจะชนกันหรือเปล่า อ่า ปรากฏว่าไม่ชนนะฮะ ไม่ชนก็ถือว่าโอเคนะฮะ ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวนะ ชนหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราลองใส่ดูก่อนนะแป๊บหนึ่ง ถ้าไม่ชนก็แปลว่าโอเค เราจะได้ไม่ต้องเจาะอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองใส่เข้าไป ปึ๊บ อ่า โอเค ดูเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ ก็จะมีแค่ฝั่งนี้เท่านั้นที่มีน็อตนะฮะ เดี๋ยวเราลองใส่เข้าไป จับนิดหนึ่ง เดี๋ยวลองใส่โม่ดูก่อน อืม ตัวนี้ลื่นดีเหมือนกัน ใช้ได้ตัวนี้ นะ ดูซิ หมุนหรือเปล่า หมุนนะครับ อุ้ย อันนี้จะหลุด อุ้ย จะหลุด จะหลุด ยังไม่ได้ขันน็อตไง อันหนึ่ง ดูก่อนว่า เนี่ย จะเห็นเหล็กดันโม่เห็นไหม ตรงนี้นะ สีเงินเงินตรงนี้นะ อืม เราจะคอยมาดูว่ามันดันให้โม่มันหมุนทุกอันหรือเปล่านะ แต่ว่าเราก็ต้องจับพวกนี้ไปด้วย เพราะว่ายิงทีนึงมันก็จะค่อยๆแยกออกจากกันนะ อืม ใช้ได้อยู่นะ เออ อืม ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ อืม โอเค ตรงเป๊ะ อ้าว สรุปแล้วก็คือเราทำแค่นี้พอ นะฮะ เราไม่ต้องเจาะอีกฝั่งแล้ว นะ สวยๆ เอ่อ นี่อยู่ไหนวะ อืม อันนี้มัน เอ็ม สี่ ใหญ่ไปหน่อย นะฮะ มา มาเลย อืม เอานี้ออกก่อน เดี๋ยวเราจะแกะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะประกอบกันแล้ว เอ้ย เดี๋ยวก็ดัดสปริงก่อน นะฮะ ก็อย่างที่บอกไปทุกๆคลิปนะครับ กรณีแบบนี้คือต้องค่อยๆแกะนะครับ ทีละหน่อย อย่าไปผีผามนะครับ เดี๋ยวมันหัก มันแตกหมด นะฮะ ค่อยๆดูนิดนึง นี่ ปึ๊บ แล้วแกะออกมา ครับ โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ ถือว่าโอเค ถือว่าลงตัว เฮ้ย แม่ง สปริงกระเด็น เดี๋ยวนะครับ แป๊บนึง หาสปริงก่อน โอเค เจอละสปริง ฮึม ไปหามาตั้งนาน โอเค มา เดี๋ยวเราตัดตรงนี้เลย ส่วนพวกนี้นะ นี่ เห็นไหมครับ เนี่ย ส่วนเกินเนี่ย ที่มันยื่นออกมาเนี่ย มันจะมีผลนะต่อการกดไกปืนนะ มันจะไปสีกับตรงส่วนอื่นๆ ตัวนี้ก็ต้องตัดเหมือนกันนะครับ อ่า โอเค นี่เรียบร้อย มา เดี๋ยวเราจะดัดสปริงกันละครีมอยู่ไหน ครีมอยู่ไหน อ๋อ เจอละอืม หาทำเลกัน ปึ๊บ นะ ไม่ได้ไม่ได้ อืม สวยงาม อืม เรียบร้อย นี่นะฮะ เสร็จละ นี่แล้วก็ประกอบใส่เข้าไปเลย อืม โอเค นะฮะ เสร็จละ เราดูดูดูนี่กันนิดนึง ปึ๊บ เดี๋ยวบิดตรงนี้นิดนึง อืม โอเค เรียบร้อย แล้วก็เอานี่มาใส่ ลงไป ตรงนี้ แล้วเราก็ ดันมันไป อืม ถือว่าใช้ได้ เจ๋ง โอเค เรียบร้อย กดให้เรียบร้อยเข้าที่เข้าทาง อืม เดี๋ยวลองขันน็อตนี้สิ อืม นั่นแหละ โอเค นำใส่กันเลย พอเปลี่ยนไขควงแล้วเนี่ย เออ มันรู้สึก มันไขลื่นขึ้นมากเลยนะเนี่ย ดังนั้นสิ่งที่พี่จะบอกคือ เวลาเราเลือก เครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็ตามเนี่ยมาใช้งานเนี่ย เราต้องเลือกให้มัน ถูกกับลักษณะงาน นะ มันก็จะทำให้งานมันออกมา สำเร็จ อย่างรวดเร็วนะ แล้วก็โอเคเลย ถ้าเราไปใช้ไขควง แบบไอตัวเก่าของพี่นะ ที่เคยเอามาขันให้ดูเนี่ยไอตัวเนี้ยเห็นไหมว่ามันงอ เนี่ยไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ว่ามันงอ เวลาขันเนี่ยมันก็ต้องแบบปึ๊บขันเสร็จปึ๊บแล้วก็ต้องเอามือยก เนี่ยเอามือยกเอามือยกอันนี้ไม่ต้องเลยอันนี้มันหมุนทีเดียวเลยเพราะว่าตรงนี้มันหมุนได้ เออมันก็เลยเป็นข้อดี นะ ตัวนี้ก็ไขควงตัวนี้ก็หาซื้อได้นะครับที่ร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ทุกสาขาทั่วประเทศ นะ นี่เราขันให้เรียบร้อยทุกตัว อืมซื้อมาไอตัวนี้ซื้อมามันจะเป็นกล่องเป็นตลับเลยนะสีเหลืองๆฝาเป็นพลาสติกใส เป็นอะคริลิก อืมอ่ะใส่ลงไป ฮึบ เจ๋งเลย ปึ๊บเข้าไป มาแล้วนี้ใส่เข้าไปนะฮะ ปึ๊บ ดูครับ เออ เดี๋ยวนะฮะปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้อืม เห็นไหมครับเห็นไหมครับ อ่ะใช้งานได้นะฮะโอเคเลยทีเดียว เสร็จไปเรียบร้อยนี่ดูเรียบเรียบเนียนเนียนเก็บกิบ นะเสร็จไปแล้วหนึ่งอันมาตัวที่สอง เราก็จะทำเหมือนตัวแรกนะครับมาเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยไป เนี่ยเรียบร้อย แบบสปริงเรียบร้อยแล้วฮะตัวนี้แล้วก็เจาะเรียบร้อยแล้วนะ ตัวที่สองของน้องกรวิทย์นะ นี่ ใส่น็อตเสร็จเรียบร้อยนะ ชัดเดียว เออ นี่เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการใส่ พวกนี้ลงไป ทำการประกอบร่างอ่า ให้มันเรียบร้อย นะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูกันตรงนี้กันอีกทีนึง ปึ๊บ ว่าเราจะใส่ ไกปืนลงไป แล้วไอเนี่ยไอตัวเหล็กดันโม่เนี่ย มันติดหรือเปล่านะ ไปดูกัน ฟืบ เดี๋ยวนะฮะปึ๊บ โอเค ดันนี้ลงไปก่อน โอเค อ่ะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สมบูรณ์นะครับ นี่เรียบร้อย <coughs> เรียบร้อยมา ทีนี้เดี๋ยวเราก็ประกอบกันเลย ไป อ่ะเรียบร้อยครับผม ขันน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ อ้าว ทีนี้เราก็ทำการลองทดสอบ ใส่ด้ามมัน ลองยิงเปล่าๆดู โอ้โห เออ เจ๋งเว้ย ไม่มีติดขัดเลยนะ เออเนี่ยตรงนี้ก็ไม่ทะลุด้วย ถือเป็นการเปลี่ยนน็อตที่ สมบูรณ์แบบ เออเนี่ย แข็งแรงแข็งแรง อ้าวเจ๋งสิครับงานนี้ ไปใส่โม่ ไอ้หนู ฮึบ ฮึบเรียบร้อย ลองทดสอบ เอ้ย โอ้ เฮ้ยใช้ได้ว่ะ เจ๋งเจ๋ง เฮ้ยตัวนี้เจ๋งใช้ได้ใช้ได้ อ่ะโอเค <coughs> ปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวเราจะต้องทำการแพ็คใส่กล่อง ใส่มันไปเหมือนเดิม นะฮะ นี่ เรียบร้อยแล้วก็จะส่งให้กับน้อง น้องน้องอะไรวะน้องกรวิทย์นะครับจากจังหวัดอุดรธานี นะฮะก็เดี๋ยวจัดกันไป ส่งปืนให้กับเรามือปืนทุกคน นะฮะร้านต้นแคปกันส่งปืนทั่วราชอาณาจักรในประเทศไทยนะครับ <laughs> ต่างต่างประเทศไม่ส่งนะครับเพราะไม่รู้จะส่งยังไงส่งไม่เป็น <laughs> โอเคนะเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็เก็บใส่กล่องนะฮะเดี๋ยวเราก็จะแพ็คให้เรียบร้อยแล้วก็จะส่งให้ในวันพรุ่งนี้นะฮะก็โอเคจบกันไปเรียบร้อยแล้วฮะกับการ อัปเกรดนะครับตัว JP สามแปดสาม รุ่น Eagle โม่ข้างนะครับ อ่าเป็นการอัปเกรดระดับสองนะฮะแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนน็อตจากเบอร์สิบห้ามิลเป็นเบอร์สิบมิลนะครับ ถือว่าลงตัวเลยทีเดียวนะไม่ต้องตัดแต่งอะไรให้มันมาก อ่าถือว่าโอเคเลยฮะโอเคอย่างนั้นวันนี้ก็คงต้องฝากกันไว้ด้วยครับผมเดี๋ยวต้องขอตัวลาเพราะว่ามีปืนอีกหลายกระบอกมากเลยที่จะต้องแต่งอ่าโอเคงั้นวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืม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 กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามช่องใน YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะของทางร้าน มาพูดคุยมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรานะฮะไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรนะมาร่วมพูดคุยกันได้ โอเค อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วย อ่าสำหรับวันนี้ต้นแคปกันต้องขอตัวลาไปก่อน อ่า โอเค แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไป